สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน นะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอย ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาส่งท้าย กันด้วยคลิป นะฮะสูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัว นะครับก็ วันนี้วันที่15นะครับสมาชิกนะวันนี้วันที่15พรุ่งนี้นะครับวันที่16หวยออกนะครับ ที่16หวยออก นะครับก็มาส่งท้ายกันด้วยสูตรนี้ก็แล้วกันนะฮะ2ตัวมา1ตัวนะครับสูตรเด็ดบน นะครับ ก็มาได้ทุกหลักนะครับสมาชิกนะอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเทียบด้วยนะครับมาเทียบกับชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้นะฮะเอาสูตรนี้มาเทียบเพราะว่าสูตรนี้ผมให้ นะครับผมใช้จริงด้วยนะครับส่วนจะไปชนกับเลข3ตัวบน2ตัวบนตัวไหนนะฮะก็ ฝากพิจารณาดูให้มันจบนะฮะจะไปเน้นๆให้ด้วยนะสมาชิกนะจะเน้นๆให้ด้วย เน้นตามสูตรนี้นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอดทอย ชาแนลฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับ อ่ะ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อ เป็นแนวทางนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง ถูกผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ เอามาดูฮะ สูตรเด่นบนส่งท้าย2ตัวมา1ตัว นะครับฟันธงเน้นๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเทียบกับชุดสรุปให้เอามาดูงวดแรกสูตรได้2กับ3นะครับพอดอก8 7 3เลข3ครับ ก็มาที่หลักหน่วยบน ครับมาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกงวดที่1ก็มาได้ทุกหลักนะครับสมาชิกนะมาได้ทุกหลัก ต่อไปงวดที่2ฮะงวดที่2สูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวได้8กับ9ฮะพอดอก907นะครับก็ เลข9ฮะ มาที่หลักร้อยบน นะครับมาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2นะครับเด่นบนมาได้ทุกหลัก2ตัวนี้นะครับ เอาไปต่อกันงวดที่3นะสมาชิกนะ งวดที่3สูตรเด่นบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ1นะครับพอดอก906นะครับ ก็0นะครับ ก็มาที่นะครับหลัก10บน มาที่หลัก10บน อ่ะถูกเป็นงวดที่3ตามสูตรนะครับ เลขเด่นบน2ตัวมา1ตัว นะครับ มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับหวยออกนะสมาชิกนะหวยออกก็ นะครับยังไงผมก็ กราบขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะที่ติดตาม นะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแอททอน ชาแนล นะด้วยดีเสมอมานะครับถึงหวยจะ ถูกจะผิดจะเข้าจะหลุดยังไงสมาชิกนะครับ ก็ยังติดตาม ช่องเล็กของแอททอนอยู่นะครับยังไงก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสมาชิกนะที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน นะครับก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้งดลงสูตรนะครับรอลุ้นหวยอย่างเดียว นะครับจะมาตัวไหนจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าจะมาตามที่ผมสรุปให้สมาชิกได้รับชมกันหรือเปล่าอันนี้ก็ นะครับอันนี้ก็ฝากสมาชิกนะครับ <coughs> ติดตามกันด้วยนะครับมาต่อกัน งวดที่4นะครับสมาชิกนะงวดที่4สูตรได้8กับ9นะครับผลออก0 1 9 9ก็มาที่นะครับหลักหน่วยบน9ก็มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่4นะครับตามสูตร มาต่อกันงวดที่5นะครับ งวดที่5สูตรนะครับเด่นบน2ตัวมา1ตัวมาได้ทุกหลักฮะ ได้8กับ9ได้8กับ9ผลออก903นะผลออก903นะฮะก็เลข9นะฮะก็มาที่หลักร้อยนะสมาชิกนะเลข9ก็มาที่หลักร้อย นะ <coughs> ถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกงวดที่5เอางวดที่6นะครับ งวดที่6ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับย้อนให้ดูให้6ย้อน ที่คำนวณย้อนหลัง6งวดนะเอางวดที่ผ่านมาสูตรได้6กับ7พอดอก2 7 2เลข7นะฮะ ก็มาที่หลัก10บน ก็มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่ ตัวงวดที่6นะย้อนได้ดู6งวดอ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะได้เลขตัวไหนมาส่งท้ายกันด้วยนะครับนี่ฮะสูตรง่ายๆนะสมาชิกนะสูตรง่ายๆนะครับ แคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำตามนี้เลยนะครับ วิธีทำนำหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1เนี่ยบวกกัน2ครั้งนะ เลข3ตัวหน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนะฮะ บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่นะสมาชิกนะบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่ เอาบวกกันดูฮะ1บวก1นะครับลงท้ายเลข2 2บวก8นะครับ2บวก8ก็ลงท้ายเลข0นะครับเป็นตำแหน่งแรกนะ0บวกเพิ่มไป1นะครับก็จะได้เลข1อ่ะแคปสูตรไว้ใครที่ชอบเลข0กับเลข1นะครับ ใครที่ชอบเลข0กับเลข1แคปสูตรไว้ถ้าใครไม่ชอบเลข0กับเลข1นี้ ไม่ต้องแคปฮะเปลืองโทรศัพท์เมมโทรศัพท์ท่านเปล่าๆนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบนะครับก็ไม่จำเป็นต้อง นะครับ ต้องแคปสูตรไว้ก็ได้หรือบางท่านอาจจะแคปสูตรไว้ดูหลังไว้ออกนะฮะสูตรนี้มันจะเดินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็แคปสูตรไว้ก็ได้นะฮะสมาชิกถ้าคิดแบบนั้น นะครับถ้าใครบางท่าน อาจจะไม่ชอบเลข0กับเลข1เลยนะครับก็ นะครับก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะถ้าใครอยากแคปสูตรไว้ดูก็แคปสูตรไว้ดูฮะหลังไว้ออกถ้าหลังไว้ออกสูตรเข้านะสมาชิกก็สามารถนำเนี่ยแหละสูตรที่แคปไว้นี่แหละสูตรนี่แหละ นะครับก็สามารถนำไปทำเองได้พูดง่ายๆนะสมาชิกนะครับก็จะมีประโยชน์อยู่นะครับไม่มี สูตรที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกไม่ว่าจะสูตรไหน นะครับ ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์มากก็คงจะมีประโยชน์น้อยสำหรับสมาชิกนะครับฉะนั้นก็ นะครับไม่เสียหลายนะสมาชิกนะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางอ่ะ ได้0กับ1ฮะงวดนี้นะครับจะมาสักตัวไหมที่เด่นบนนะฮะ เด่นบน2ตัวมา1ตัวนะฮะได้0กับ1นะสมาชิกนะได้0กับ1อ่ะก็ยังไงก็ฝากพิจารณาดูกันแล้วกัน0กับ1จะมาสักตัวไหม ครับ ลงให้ งวดประจำวันที่นะครับ16ครับทับ6ทับ66อ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะระหว่าง0กับ1จะมาสักตัวไหม นะที่วิ่งบนนะ0กับ1นะครับ ทีนี้0กับ1เนี่ยผมใช้จริงไหม นะครับนี่ฮะ ผมก็ใช้จริงนะสมาชิกนะเนี่ยมันจะมี นี่ฮะมันจะติดที่0กับ1นี่ฮะหลัก10ผมวาง0กับ1ไว้ที่หลัก10บนตามสูตรผมอ่ะ016นะครับ หลัก10บนอ่ะ016หลักหน่วยบน357นะครับเนี่ยตามนี้เลย นะครับก็จับคู่ได้03 05 07 13 15 17 63 65 67นะผมเน้นไปที่ นะครับ03 05แล้วก็17แล้วก็65ก็ติดที่0กับ1อยู่เห็นไหมฮะสมาชิกติดที่0กับ1ฮะแต่ตัวเด่นนะ0กับ5นะครับ ก็ไปติดเลข5อีกสูตรอีก2สูตรอยู่เลขผมก็เลยต้องเอาเลข0จากสูตรนี้ นะครับแล้วก็เลข5อีกสูตรหนึ่งนะครับสมาชิกนะ ก็ตามนี้เลยนะใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปบนล่างก็ตามนี้นะฮะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะจะมาไหมพรุ่งนี้ นะครับ เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะสมาชิกนะขอให้สมาชิกโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ